สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาย้ายน้องมะยมเงินมะยมทองไปไว้ในส่วนของหลังบ้านนะคะ ก็เลยมีโอกาสมาอัดคลิปนิดนึง เอามาโชว์ทีละต้นเลยเดี๋ยวเนาะ นี่อันนี้ อันนี้เหมือนเหมือนคนนอนนะ น่ารักดี เห็นไหมคะ เหมือนคนกำลังนอนอยู่ น่ารักนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเบบีต้นเล็กๆนะคะ นี่ต้นเล็กๆ อันนี้ก็จะเล็ก ยัง ยังเล็กอยู่ สวยนะ มันเป็นไม้โขดนะ ก็เลี้ยงมานานค่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้ กว่าจะได้ขนาดนี้เนาะ เลี้ยงมานานพอสมควร นี่ค่ะ เดี๋ยวจะย้ายที่ไปไว้หลังบ้านแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเอาไม้ที่ เอ่อ ที่เป็นเบบีที่เป็นต้นอ่อนๆ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาค่อนข้างร่มนะคะ พื้นที่ดีค่อนข้างจำกัด สวยไหม สวยจังเลย สวยไหม โอเค เดี๋ยวจะยกไปละค่ะ เดี๋ยวไว้มาอัดคลิปใหม่นะคะ ช่วงนี้งานเริ่มซาแล้ว เริ่ม เริ่มมีเวลาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ